แม่เจอไหมแม่
โอ้ยทำไมรกงี้อ่ะลูก ฮะ
ซองสีน้ำตาลอ่ะ เจอไหม เอออันนี้แหละแม่ ไปก่อนนะแม่
เมย์
หืม
อย่ากลับดึกนะลูก
เคยคิดไหมว่าพ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
บุหรี่ เลิกยาก แต่เลิกได้
La noche pide romance, está perfecta. Mi corazón preparado para verte, amor. Te pido tengas paciencia, que esto solo empieza.
Tranquila.
Si llego a ver.